ไม่มีอะไรครับ แวะเข้ามาตรวจเยี่ยมเฉยๆ ปกติเห็นลุงขาย อ๋อ ลุงไม่สบายเหรอครับ ว่าอยู่ อ๋อ ในเค้กก็ไม่ได้ขายอะสิครับ แย่เลย อากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะครับ โอ้ ถ่ายท้อง แล้วนั่งเล่นเกมเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย 12 อ๋อ แต่ก่อนเรียนวัดศรีสำราญเนี่ยเหรอครับ แล้วบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยครับป้า ในซอยนี้นะครับ อ๋อ พอลุงไม่สบายก็ไม่ได้ขายเค้กเลย อ๋อครับ อ๋อ ก็เลยต้องใส่แว่นใช่ไหม อ๋อครับ โอเค งั้นผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่มีคนแปลกหน้าเดินนะแถวนี้ มีไหม ไม่มีนะครับ มีของหายไหมป้า มีของหายไหมครับ ไม่มี ดีนะครับ ไปแล้วผม